มันมีนักเตะที่แบบหลากหลายสไตล์ครับให้เราแบบเลือกใช้เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมีผู้เล่นที่หลากหลาย แล้วก็ มีหลายแผนที่ให้เล่นเป็นมีแผนหลากหลายมาก การเข้าทำก็หลากหลาย ก็เป็นความสนุกอีกรูปแบบหนึ่งครับ
สนุกดีครับเหมือนนักเตะแบบว่าไม่เคยใช้แบบหลักๆมาก่อน แล้วก็ได้มาลองก็สนุกดีครับ
ส่วนตัวเป็นคนชอบเจลีกอยู่แล้วครับ ดูประจำแล้วก็ได้มาเล่นก็สนุกดีครับ
เคยนิดหน่อยครับผม ส่วนมากจะเป็นนักเตะไทยครับ
เคยแต่ทำ quest รายสัปดาห์ไม่เคยใช้แข่งแบบนี้ครับ
เคยเล่นกับเพื่อนบ้างครับ
ซ้อมมาประมาณเกือบเดือนครับผมสำหรับทีมนี้ครับ
ก็ตั้งแต่รู้ว่ามีชื่อติดเข้าแข่งรายการนี้ครับ เป็นช่วงว่างๆช่วงเย็นๆช่วงกลางคืนก็จะหาเพื่อนซ้อมด้วยกันครับ
ถ้าพูดถึง mobile ไม่ได้ซ้อมเลยครับพี่ เน้นเอาวัดหน้างานเอาครับ
สิบเลยครับ เพราะว่าผมฟลุกชนะมากดดันด้วยครับ เสมอเยอะครับ แล้วก็ไปแพ้ด้วย มาชนะเกมท้ายครับ
เต็มสิบครับ ผมได้อยู่กลุ่ม ห้า คนด้วยครับ ถ้า สี่ คนมันจะแข่งเข้ารอบง่ายกว่าครับ เหมือนชนะ สอง ก็น่าจะได้เข้าแล้วครับ แต่อันนี้มันแข่งไป ห้า คนครับ มันเสี่ยงความเสี่ยงเยอะกว่าครับ
สิบครับ เพราะว่าด้วยผมลงครั้งแรกด้วย ก็มีความกดดันในระดับระดับหนึ่งครับ แต่ก็ยังดีที่เข้ารอบมาได้ครับ
อาจจะเป็นแบบประสบการณ์ความนิ่งอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามีแบบแข่งขันเรื่อยๆอย่างนี้ครับ
ไหว้พระเยอะๆครับพี่
บทเรียนจากการพ่ายแพ้ครับ ก็มาฝึกฝนตัวเองใหม่ครับ
ครับก็เออการครองบอลเกมรับจะเป็นส่วนใหญ่
ก็เดี๋ยวรอดูกันหน้างานครับพี่
การการครองบอลแล้วก็จบสกอร์ที่ไม่ใช้โอกาสเปลืองนะครับผม
ก็การครองบอล เกมรับ และการจบสกอร์ที่ไม่ใช้โอกาสเปลืองครับ
น่าจะเก็บไว้ไว้ใช้ครับ ซื้อของที่ตัวเองอยากได้อะไรอย่างนี้ แบ่งให้คนที่บ้านอะไรอย่างนี้ครับ
นู่นครับแฟนรออยู่เลยครับพี่
ให้ครอบครัวแล้วก็เก็บไปใช้ครับ
ให้พ่อกับแม่ครับ แล้วค่อยขอทีหลัง
ทัวร์นาเมนต์นี้ก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ดีนะครับ แบบว่าให้ทุกคนได้แบบมีโอกาสแข่งแล้วก็สมัครเข้ามาครับ แล้วก็ได้ให้ทุกคนได้ลองสนามแบบว่าได้ลองแข่งได้ลองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากครับ
รายการที่ดีรายการหนึ่งเลยก็ได้ว่าได้ครับ ก็เออขอบคุณทางเจลีกนะครับที่จัดรายการดีๆแบบนี้ขึ้นมาครับ
ได้เจอเพื่อนแล้วการจัดการที่โอเคดีทุกอย่างลงตัวหมดครับ
ประสบการณ์ดีเลยครับ ได้เจอผู้คนครับ ได้รู้จักกับพี่ๆทุกคนครับ ก็ขอบคุณเจลีกมากครับที่เปิดโอกาสให้พวกผมเข้ามาเล่นครับ สนุกมากครับ